แมมขนนกขาวหรือ Mammillaria plumosa หรือ feather cactus ที่มาของเขานะคะก็จะมาจากลักษณะที่มีขนหนามเหมือนกับขนนกและก็เป็นสีขาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อไทยหรือว่าชื่อฝรั่งนะคะ ก็มาจากความหมายเดียวกัน ก็คือขนนกสีขาว ลักษณะลำต้นของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงกลม แล้วก็แตกหน่อด้านข้าง แล้วก็เป็นกอออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าต้นนี้เริ่มที่จะมีหน่อแล้วนะคะ นี่นะคะ ธรรมชาติของเขานะคะ สามารถแตกกอได้เองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปปาดด้านบนยอดของเขานะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ ต้นนี้นะคะ มีอายุราวๆ 3-4 ปี เมื่อเริ่มต้นเข้าหน้าหนาวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นฤดูของแมมขนนกขาวที่จะเริ่มผลิดอกออกมาให้เราได้ชื่นชม จะออกดอกได้มากในช่วงฤดูนี้นะคะ คือฤดูหนาว ยาวๆไปจนถึงเดือนเมษาเลยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะดอกก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นดอกเล็กๆ จะมีตั้งแต่สีขาว สีชมพูนะคะ แล้วก็สีทูโทนก็มีนะคะ ตอนนี้ ดอกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ กลิ่นหอมของเขานะคะ เพื่อที่จะล่อแมลงมาผสมเกสรให้เขานั่นเอง แต่ปกติแล้วถ้าเรารอแมลงนะคะ ก็อาจจะ ติดฝักบ้างไม่ติดฝักบ้างนะคะ เราสามารถช่วยเขาผสมเกสรได้ อันนี้เป็น ขนนกขาวดอกสีชมพูค่ะ หายากแล้วก็ราคาจะสูงกว่าดอกสีขาวนะคะ อันนี้ก็สีชมพูเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นชมพูคนละโทนนะคะ ก็มี หลายสีหลายทรงนะคะ ทรงดอกมีตั้งแต่ดอกเล็กไปจนถึงดอกใหญ่เท่ากับเหรียญบาทเหรียญ2บาทเลยนะคะ อย่างเช่น สายพันธุ์นี้นะคะ อันนี้ก็แมมขนนกขาว ดอกชมพูอ่อนค่ะ เรียกได้ว่าใครที่ชอบปลูกสายพันธุ์นี้นะคะ ฤดูนี้เนี่ยจะได้กลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งโรงเรือนเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มีตุ่มดอกเกือบทุกต้นแล้วนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบกลิ่นหอมของดอกแคคตัสนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกอยากจะแนะนำค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้ให้ดอกได้ตลอดทั้งปีเหมือนกับแมมขนนกเหลือง แต่ก็ถือว่าเป็นแมมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้ดอกได้ง่าย เพราะว่าเขาจะมีฤดูของการออกดอกก็คือฤดูหนาวไปจนถึงต้นฤดูร้อนนะคะ เป็นแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่เริ่มต้นซื้อได้ในราคาที่ไม่สูง เริ่มจากการเพาะเมล็ดเนี่ยอายุราวๆ 2 ปีก็จะเริ่มให้ดอกได้แล้วค่ะ